ปี๊บ ไข่งามกะแท้โพดโพนะคะ โลละ 180 บาทเจ้าค่ะ ไผสิเอา สิเอาเจ้าค่ะ ซื้อไข่ตั๊กแตน ไข่มดแดงดีกว่าซื้อเลขกว่าจัก อุ้ย อุ้ย สวยอยู่เจ้าค่ะ จับแม่งค่ะ ไผบ่เอาสิเอาเบิดนี่ล่ะ เขาเจ้ามาขายเจ้าค่ะ เขาเจ้ามาขายนะคะ คนแถวๆ ข้างบ้านนะคะ นางกะบ่ได้ไปแหย่เนาะ ว่าสิไปเลาะแหย่เด้ ก็อย่ามันขบ <laughs> มันก็ขบฉันมีปาก
ตำน้อยๆ
สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีวันหวยออกเจ้าค่ะ พบพ้อกับอำมารานะเจ้าค่ะ ราชินีท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะ ถ้าเขาเจ้ามาเอาไข่มดแดงมาให้เจ้าค่ะ เขาเจ้าไปแหย่มานะคะ
ไปเอาคืนเอาจอกอยู่ยาย
ไปก็ได้ค่ะ เขาจะไปแต่เช้าๆ ยามเช้ามันแม่มันบ่ค่อยขบนะพี่น้อง
ไงก็บ่มี
ถ้ามันสวยมันเที่ยงแล้วก็ขบแล้วก็เจ็บ เป็นแบดเป็นแผลเบิดเจ้าค่ะ เพิ่นเอามากล้วยมาให้ห่อข้าวต้มบ่
ย่านนี่
ขอบคุณนะคะ ป้าถือกล้วยสอบหนึ่งพุ้นนะคะ
มันก็ยังสิได้ใส่ถุงโลอยู่
แม่น ยามมันแตกของ
เสียไว้พี่น้องกินอยู่เจ้าค่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง กำลังสิเป็นนางเจ้าค่ะ กำลังสิเป็นนาง
ไข่น้อยกับแม่ห่อนออกเบิด
กำลังสิเป็นแม่เป้ง
โอ้โห
อยากบ่ไอ้บอม
งามอีหลีเรา
ปาบาด อวดมันสิได้แล้ว โอ้
ก็สิม่วน
สิได้แล้วมันม่วน
หางน้อยก็มีเนาะ
หางน้อยๆ ก็แถวเราในแค่นี้มีแต่หางแน่นๆ ไข่น้อยมากก็ห่อนให้ยายชูกิน
ผลนะห่อนให้ยายชูกินไข่น้อย
บอกเลยหิวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย สิกินข้าว สิไปก้อยก่อน
ก็ลอยเปล่า ปลาบอนสิเอาเบิดแล้วอะ เอาตัวนี้ออก
เอาเลยนอน
ตัวนี้ออกจากเทตัวนี้ใส่ อันนั้นบ่แม่นสิคือของยายชี ของยายชีรถห้างกระแทกกระทุงเอานี่ ห่อนออก
ออกเบิดบ่
ออกฮอดไข่อัน
ใหญ่ ไข่ห้ามมันน่ะ
ไข่ห้ามมันออกเบิด
แต่ว่าห่อนไปให้คักแล้วบ่
สิชั่งกิโลนะจ๊ะคะ ที่ตักใส่ถุงนี่ก็คือ มาดูสิคะ
กวดลงแล้วไหม
ก็เกือบถุงหัวหิวนะจ๊ะคะนะ เกือบเต็มถุงหัวหิว จะได้กิโลเอ่ย
เย็น
โลกลัวไปได้นี่ บ่ฮอด1 ขีด
บ่ฮอด1 ขีดกับบ่ใช่มันฮอดติ
เอามาใส่
เนาะมันจังไล่ง่ายเนาะ
นี่ๆ เอาเบิ่งเอาบ่ได้โกงดอกเอา
บ่ได้โกง อันนี้ เอาพอดี
โล 1 ขีดนะคะ ถุงหิ้วนี่นะคะ
เอามาตักอีกเฮ้ย
ไข่มดแดงเพิ่นจะมางามกว่าเราก็เรียกแทนนะ
ฮ้อน
ฮ้อน มาแล้วก็ฮ้อนใส่กระโตกเลย
แต่พอดียัง
แล้วฮ้อนใส่กระโตกไข่น้อยมันก็ให้ยายสู้กินยังวะ
มันก็เอาได้ซื้อเนื้อดำงามเนาะ มันไข่มัน
ไปถ้าเราก็เอาลงไปให้ดองเราหา 2 โล
ดอกใช่
ดองบ้านอัน
ตะโพ
บ่มีเงินก็เอาเงินเล็กน้อยเล็กเล็ก บ่มีผู้มีเงินมีครับ
โอ้ยนี่
สอนเด้อเนาะ
ทันใจ
มันบ่ได้น้อยเด้โลหนึ่งนะ
โอ้ยเฮ้ยไข่มดแดงโลหนึ่งเนาะ
บ่ได้น้อยๆ โลหนึ่งขีดอันนี้
เอาออกไปตั้ง
เพื่อสิได้โลเนาะ เฮาไปแหย่ซ้ำพอกินก็ยังค่อย คันบ่ดวงบ่ดีก็เพื่อสิเพาะหางมัน เพื่อสิเพาะหางมัน
โลน่ะ
หม่องมันไข่ก็ไข่ หม่องมันมีก็มี
มีแต่อีดำผู้เดียวแล้วนี่บ่มันได้
กินก็ฮอดบ่พอ
แม่นของมึง
ฮอดบ่พากันอิ่มซ้ำมื้อน่ะ โอ้ย
บาดปั๊บบ่ได้ ปั๊บได้ก็ม่วน
ปั๊บได้ก็ม่วนได้
นี่อ้าอ้าเนาะ รู้อวดอวด
แหย่ห้างใดก็เป็นไข่ คันมือสิบ่ได้นะ แหย่ห้างใดก็เป็นอันห้างๆ เขาทั้งเขาหยังไป <laughs> มือใดสิบ่ได้นะ
มื้อใดมานะ แหย่ห้างใดก็ได้แต่ไข่
โอ้ย
แต่จอบแหย่
เป็นไข่ใหญ่เบิด
เมื่อก็จอบแหย่แต่ต้นม่วงน่ะ
เมียก็ไปแหย่บ่แดง ผัวก็ตั้งคู่ไว้แล้วก็ยิงกระป๋อม
จะบ่ได้ไปยังเขียดบ่
กระป๋อมเพิ่นก็ได้หลายเติบ
เป็น
พุ้นกระเป๋าแม่นะ กระเป๋าดำหน้าบ้านนะ
ว่าอยากไปอยู่เมื่อคืนนี่ผัดกินข้าวเด้อก็บ่ไป
ยังไม่กินได้ก่อน สองสามมื้อเลย
ชวนไปเยี่ยมไปแตก
เฮ็ดลายมากินหน้าเขาบ่ได้เอา
เอาเคาะมา เคาะมา
กินได้มันรสแซ่บเด้อ
แซ่บๆ เป็นกินได้ยัง
เออ
มันไข่แล้ว โอ้ย
โลหนึ่งขีด
มาดูอีกถุงนี่สิคะ
คือกันโลหนึ่งขีดคือกัน
มันบ่ได้น้อยๆ เด้อ
สอง
มันยังน้อยหนึ่งสิฮอดก็หายซะเด้อ ยังน้อย
หายเสื้อ
เอาข้าวมาแดงครบเลย
โลหนึ่งขีดนะถุงนะ ถุงนี้ก็เกือบพอดีอ่ะ ไล่เป็นโลหนึ่งขีด
โลหนึ่งขีด
2 โล 2 ว่ะ เดี๋ยวไปเฉย
โอ้ย งามเลยพี่น้องเอ้ย
สิได้ใส่ถุงโลได้บัดนี้ เอาลง
เออ อยากได้ก็เอาอันฝากเงินมาซื้อ
ใส่อัน
ฝากเงินมาเฉยๆ เพราะว่าทางนี้ผมมีเงินเฉยบ่
ใส่สุเจ้าบ่มีช้อนตู้แช่แล้ว เอาแต่ปีแรกห้องก็มากินปีนี้ก็คือเก่าแล้ว
เออ ซื้อแต่ปีแรกเนาะ หาก็มากินปีนี้
แซ่นอนบ่
ก็คือเก่า
ใส่ตู้เย็นแล้วมันบ่เป็นตาเอา ใส่ช่องแข็ง
อันก็กินบ้างนี่ บ้างเดี๋ยวช่องเดี๋ยวชามนะ
จนครบรอบเลย มันบ่มีไผมากิน
เอาตู้แช่
ก็คือว่าแหละพี่น้องจะสิกินอีหยังแต่ละปีก็คือมันมีอาหารตามฤดูกาลเนาะ
อันเขาเจ้ามีตู้แช่
ซะก่อนเด้อ
ตู้เย็นมันก็
เบิดแนวนี้ผัดแนวใหม่มาจักหน่อยผัด
มันเย็น
จันแมงอีนะบาดนี้นะเออ มันอาหารตามฤดูกาลมันก็บ่อยากแล้วอันเก่า
โอ้คอยนะไปแล้วเดี๋ยวนะไปติดไม่อีเลย
อย่างโลมาบน
อันเก่ามันก็บ่อยากแล้วบัดนี้
เริ่มสิได้ขายจักจั่นแล้วบัด
โอ้
เปลี่ยนเงินค่างัวเขาแหละ
เปลี่ยนผล เปลี่ยนผลเปลี่ยนน้ำร้อนผล
เปลี่ยนเปลี่ยน
พ่อใหญ่อันเอาเงิน
พี่บอล เงินค่างัว
เลือด
ค่า
ค่าชีพเขา
อย่างนะคอนะ
งัวเขามาให้
มาเลยพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อน
เลือดนี่
เลือดออกบ่ เลือดใส่ออกพี่น้อง เลือดชั่วออกค่ะ
เก่า
<laughs> ออกก็ออกน้อยโหดแล้วชั่วกันดิ
เลือดชั่วออกค่ะ
จอมแข็งก็บอกมาไว้หมอ
อะไร
ก็นี่นะจองทัพพีบ่ซะ
จบ
เอา
มันได้งามเลยพี่น้องเอ้ย
400เนาะ บ่ายมันเลย400ให้เรานะ
เดี๋ยวมันแตกค่อย
เอาบ่วงนะเออเออเออมันใหญ่โพดนะขอบใจหลาย
เด้เครื่องมือก็เฮ็ดงานได้ตั้งค่าแรงแต่ว่าเกินค่าแรงขั้นต่ำ
อันจะบอกได้แต่มือได้เห็น
มื้อ 400
ได้แต่มือได้
ว่าเนาะ
เขาก็สิตายเขาก็ด่าช่องผู้มียาเพราะไอ้เนี่ยแต่เช้าเท่าค่ำ
อ๋อมือบ่ได้
ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำเขาก็บริกุ้ม
บ่ได้กุ้มใช้ได้ซ้ำนี่น่ะได้ แต่ละมื้อน่ะไปแย่กันดีห้องมันมือได้มือบ่ได้
ให้กับใครก็อยู่เฮือนซื่อๆอยู่ เอาบ่วงนะโอ้ยจ่องมันใหญ่แต่ยังมันแตกเด้
ตาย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 
กูช่วยเอาจากที่แล้ว
ต้องอู้กิน มกสั่นกัน
ฟ้าตึกมาใหญ่
แม่
แกง
ดีนะ
เขาบิน
โอ้ยบอกเฮาคอเย็นนะยังสิดีกว่าช่วงนี้จ่อเจาะเจาะลงเลย
เอ อไผสิคือเพิ่นไปตักเอามันแตก เฮ้ย
เออ้
เออโอ ย
จะไม่
พ่อบ่ทำอีบอล
บ่มีผู้จับ
บางคนก็ว่าใส่แป้งนะคะใส่แป้งแล้วก็ใส่อันตู้เลยนะ แล้วจะได้กินข้าวขาฟรีกัน
ไปแย่นะเอาแป้งอันแป้งมันน่ะครูใช่นะบ่ได้มีแม่
เออเองก็ใส่แป้งมันให้มันเดี๋ยวมันบ่ค่อยครบเท่าใดนั่น
ครูเอาเก็บเบิด เนาะใส่ไป เออ
เออครูใส่ตะกตานะ
ครูใส่กระต่ายใส่ไปไม่แช่นะ
กับบัดยามเฮาอัน
เออ
ยามเฮา
ยามเฮาสิเทเฮาก็มาทามือแต่เก้ามือข่อยมันได้สิเป็นแนวนี้
เออเฮาก็ทามือน่ะ
กูเลยบดคอเปื่อยบดคอนี่นะ
เฮาคูใช่เนาะคูน้ำมือแล้วก็ยุ้มออกยุ้มออกไว้ง่าย
เฮาก็เศร้าแถวหน้าแถวตากูนะ
เออ
กูก็ไปเยี่ยงเรื่อยๆคือกันนั่นแหละ
มันก็ไข่แน่มันก็มันบ่เข้าแขนเฮาก็บ่ค่อยแล่นฮอดคอเฮาใดหั่นเด้
เอามาจับสิเทนี่
เทตรงนี้ก่อน ตรงนี้พ่อบ่ทำไมนะ เป็นเฮาสิใส่เต็มได้ใส่เต็มนี่
เออมันแตกมันแตกเอาลมเขา มัดแล้วเขาก็ลม
เฮาบ่แล้วก็มัดให้มันมีลมเนาะ
เออแล้วมันบ่แตกมันมีลมนะ
คำกอง
สูตรได้สูตรใด
แล้วก็สูตรนี่เห็นบ่เต็มตู้เย็น
มึงเคยเห็ดบ่
เออ
เคยนั่นแหละแท้ตู้เย็นแล้วแม่น
แล้วตู้เย็นน่ะเด้
โอ้ยอันปีที่แล้วของข่อยนี่แช่ใส่ข่อยใส่น้ำ
คอยนี่แหละเฮ็ด
เออเห็นคำกองเฮ็ด
สิได้ใช้น้ำอิหยังเด้บ่ได้ใช้
เห็นคำกองเฮ็ดน่ะก็ใส่น้ำได้เฮ้ย
แล้วมันแข็งแล้วมันก็สีแหกเป็นนั่นเลย
บ่ อันนี้แข็งมันกับอันนี้เป็นนี่คือเก่า
เขาเองบ่ได้ใส่ได้เองก็ซองโลกวัวเอาจอกไอ้แจกในๆนะเขากันใส่ไว้นะฮะที่หาธงเลยดิ
เออลืมทงอย่างย้ายขึ้นเอาเออลืมเอาอย่าง ลืมเอาอย่างกระติ้วขึ้นให้อย่างกระติ้วนี่มัดนี่ยังสิไปติ่งมันแตกนี่
เออมัดให้ลมแน่นๆ
เออลมแน่นๆนี่นะ
แล้วก็ใส่ถุงอันนี้พร้อมมันสิกรอบ
ไปหาอย่างมา
คือแล้ว
ปีกายพ้นมันขาดเครื่องกันยังเอามาเปลี่ยนใหม่ยังคือเก่า
ต้องไกล
สงสารมาเฮามาเปลี่ยนใส่ทางอารมณ์เขาคือเก่านี่มันสิเป็น
เขาใช้ตู้แช่นั่นน่ะแล้วมันแข็งตลอดใช้ตู้เย็นเฮาพันเสื้อผัด
เสือบ้าง
สู้กูไปเห็ดทงคายตลาดนะทุก บ่มีตลาดเนาะปัญญาตลาดนะ
เฮ็ดธงขายกับผัด
ฮะบ่ได้ขายดีบ่
โอ้ยเขาขาย
เขาก็ขายหลายเด้
อะไรบ่
เออ
ไม่เดียวนึง20 บาท
ตะกี้น่ะช่องหาอยู่คลองน่ะก็ดีช่วงค่อยขายเขาเออรี่เด้อันบ่ได้ลงเลยค่อยข้านลงเขาเออรี่เอาแล้วก็200ก็ให้แล้วก็ไม่ล้านก็เอา2 โลต่อมาก็ปะต้องเอา2 โลเด้ มันขัดแหนนนะเว้ย เออ
มันซ้ำสีคอกเลยนะนี่ของเห็ดมันใส่ถุง
เสื้อไม่ค่าเก่ามาโหลดไหม
ยังสิไปเตะ
เสื้อไม่ค่าก๋วยเตี๋ยวเก่าโหลดบ่ มื้อนั้นเด้อันแม่น้องชายข่อยมาเอาเขา แล้วก็มาว่าน้องชายเจ้าว่า อันสิเมื่อหาซุมข้าวไว้ดำนี่มากินไข่มดดำมดแดงแล้วอะโอ้ย
ได้นะ
เรื่องเหร
มาแหละ
ยังนะ ฟังก็คือเบิ่งขนาดเพจมันกับขั้นลูกว่าทักไปมันยังบอกไว้ประชา
เขียวข่าวเลยจะค่ะนางสิกินหาไปขัว
โอ้ยไปขัว
นอนอ่ะอย่างนี้ต้องเชิงอยู่
ไทยอีติงอี
มีเงินเพิ่นนะ
มีเงินบ่
อ่าหาปากช่าง
ไม่ได้นอนน่ะ นั่นน่ะ นอนกับเจ้า
บ่บ่
สิไปขัวสบายพักนะคะ
โอ้ยมันยกขึ้นกายก็ตัวเจ้า
วิธีใส่ตู้ค่ะ เพิ่นว่าบ่ใส่น้ำนะคะ
ใส่ได้
พอพอ
ถาเบิ่งนะคะ สูตรนี้นะคะ
โอ้ยเต็มตู้เย็นอยู่หั่นมันสิจะเบิ่ง
ไปเบิ่งแน่ห้องสบัดใส่ตัวนี้อยู่เลยนะ
ถ้าอยากได้ขาเงินมาโหลดเนาะ
เอาลมเขาหลาย
แย่ให้ดอก
ๆมีผู้ใหญ่ให้
เอาไว้ให้พี่น้ำมันนะหันนะตู้
ถ้าอยากได้สั่งมาโหลดเนาะ
อารมณ์เข้าเยอะ
ของไผของมันนะคะห้ามลงทุงกันนะคะ เออ
ตัวได้ไข่งามๆกะตัวนี้ของฉันแล้วเนาะ
ๆจื้อทุ่งไผทุ่งมันเด้อ
หดนี่เด้อพักแมลงนะ เหี่ยวบด บุญหดอะมันหดหน่อยเดียวแล้วมันเหี่ยวบด วันเดี๋ยวก็หดจุดคำเดซิอูค่ะหลังจากได้ไข่มดมานะคะ ไข่มดมาเนาะไข่มดมาแล้วก็ ไม่ยากค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อซีอูกินแบบซุกๆค่ะนะจ๊ะ นี่ไงใส่น้ำพอประมาณนี้ตรงลงนะจ๊ะใส่น้ำต้องลองนะ แล้วก็ข่างใส่เต่าเนาะ แล้วก็ใส่อีเปรกลงไป นี่ ใส่หลายมันก็จะเข้มเด้ ส่วนมากเรื่องกับไข่นี่สิใส่บ่หลายมันเข้ม ใส่แป้งวิเศษลงไปค่ะ ใส่หลายก็แซ่บหลายเพิ่นว่า ใส่เยอะๆ พอ โรยหน้าไว้ด้วย ต้นหอมนะจ๊ะ ต้นหอมแล้วก็ใบผัก นี่นางมักค่ะ อันนี้คืออูไข่มดแดงนะจ๊ะ อูไข่มดแดง นี่ นี่ แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้มันผดออก ออก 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 ออกซะก่อนนะ แล้วก็ปรุงจ้ะค่ะ แต่ต้องใจเย็นๆ <coughs> เย็นๆ เนี่ยจักหน่อยนะคะ เห็นบ่คะ ผดออกออกแล้วค่ะ ผดออกออกแล้ว เป็นตากินแล้วนะจ๊ะ มันก็สิหอมใบหอม ซีมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ มันลวกปาก พอดี พอดีแซ่บโพดโพงโมกแตงจ้ะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาจ้า มากินกับนางนะคะ มาเด้อจ้า มากินด้วยกันค่ะ อูไข่มดแดงจ้ะค่ะพี่นาย กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวจ้ะค่ะ มันยังไข่อยู่ หม่องมันไข่ซ่า มันตอนนี้มันกำลังไข่ใหญ่ หม่องมันไข่ก่อนมันก็เป็นแม่เป้งจ้ะค่ะ แถวสวนหม่องนางเคยไปแย่น่ะ อาจจะเป็นแม่เป้งเบิดละ อยู่ไส กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวค่ะแซ่บค่ะ บะหมี่มากเลยพี่น้อง
จับเอาเนี่ยมันเสือมันก็ได้ เอาจับเอาเพียงเอาจับเอามันเสือมันคือปัก
มื้อนี้หวยออก ก็เลยไม่ได้ไปไส ถ้ารุ่นหวย ภายในที่ถือเลขพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่าย 2ซื้อไปเหรอ ซื้ออยู่เพิ่งงวดนี้ซื้อไปอยู่ ซื้อไป200กว่าบาทฮะ งวดละ20 บาท ถือใครเนี่ยเนาะ เด็กนั่งอุ้งอิงอัน2552ซื้อเลขอัมราค่ะ 6226
มันผู้ดีงามอยู่ยาวแค่เละ บ่หาแต่เพียงก็ได้ มันก็บ่มุดมัดดอก
มันคืออุ้ยชะนี่บ่ มุดมัดจากนี้
ร้อนร้อน
เป็นริ้วเป็นริ้ว ปล่อยคันปล่อยมัน
เผ็ดแล้วค่ะให้บอกพริกกรอบเผ็ด ทางล่างมันหิวไข่บุ กินเยอะตารางนะกินเยอะ บ่กินค่ะ แล้วก็เบื่อ หิวตาราง
อันนั้นมัน ตามเราก็แตะ
จะเห็นบ่ยาย สีวับสีวับ
ตกลงไปสอนอยู่มื้อแลงเนี่ย รวย ตกลงไปสอนอยู่มื้อแลงนี่
เออ หัวหน้ามาแล้วก็ยังย่างมาฉันเห็นหน้า
ชูคือตาดีแท้หัวหน้ามาชู
หัวหน้ามาทางเถียง ทางเถียง
เพียงเจ้าค่ะ มันผิดสำหรับพระจากกันนะเจ้าค่ะ เวลามันไล่เจ้าค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเจ้าค่ะ โดยสบายดีเจ้าค่ะ กินกับพ่อปานนั้นพี่น้อง เริ่มอิ่มเลยเจ้าค่ะ
เอาเป็นสองสองเนาะ เอาเทื่อละสอง เทื่อละสอง
กินบ่เบิดก็
อันนี้จะบ่จืดบ่จางเนาะ อันตกแข่งตกขาจักบาทเลย
บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
เอื้อยเมียใหญ่อย่าได้คิดถึงตัว เป็นเมียน้อยเมียหลวงนั้นก็บ่สำคัญ เป็นน้อยเป็นใหญ่ก็เป็นเมียเหมือนกัน อยู่ไผอยู่มัน อยู่ใกล้กันสบายใจ ส่วนเมียน้อยก็ใจลอย คอยหาให้อ้ายแบ่งเวลา มาหาน้องให้ได้ ถ้ามีเวียกงานที่ด่วนจะโทรไป บางครั้งอ้ายเวียกหลาย อย่าได้ห่วงใย
ต้องออกไปเต้น ต้องออกไปฟ้อนนะ
เมียใหญ่ต้องใจใหญ่คือผัว อย่าไปเห็นแก่ตัว ตามคำผัวตลอดเวลา เฮ็ดธุรกิจต้องใกล้ชิด เซ็นสัญญาจัดส่งสินค้าตามเวลาให้ท่วงทัน สองเอื้อยน้อง ไอ้คือต้องปองดอง เมียหลวงเมียรอง เหมือนแผ่นทองเดียวกัน สายแนนเนื้อคู่ อยู่ที่ฟ้าบันดาลคำสั่งสวรรค์ ให้สองเฮานั้นเป็นคู่ผัวเมีย ขอบใจสำหรับน้ำใจเด้อ เสี่ยใหญ่ใจดีเฮา เสี่ยใหญ่ใจดี ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ ค้าขายร่ำรวยเด้อ เมียใหญ่ต้องใจใหญ่ คือผัว อย่าได้เห็นแก่ตัว ตามคำผัวตลอดเวลา เฮ็ดธุรกิจต้องใกล้ชิด เซ็นสัญญา จัดส่งสินค้าตามเวลาให้ท่วงทัน